เวลากูเล่นในบ้านกูก็ทำอย่างนั้นอ่ะขี้ขวา
เฮ้ย
ฮะ
กูโดนขี้หลังเว้ย
ไปอยู่ไปอยู่
ตายเฮ้ยตัวหลัง
ฮะ
โอ้ย
อุ้ย
ตัวไม่ตั้นเลยเว้ย
เจ้า
เป็นใจไง
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่
ดูก่อนก็ได้มีคลิปเต็มอยู่
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ใช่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 
พี่ไม่เล่นมีดบอโซนอ่ะมีดบอโซนแรงกว่า
เอ้ ย
ไม่เท่ากัน
Yeah
เออ
เฮ้ย
ยังเลม <laughs> Yeah
ทนเบาเบาเบา
จำกูได้ไงไอ้เฮียจาก500,000 เหลือ2,000ทำมากูซัดกูหาพ่อ
กูตายนะ ไม่
ถามจริง
เฮ้ย
สอบไปกี่รอบไม่เคยจำมาเย็ดแม่ใช้ชีวิตในเมืองยังไงไอ้
ตาย
อะ
สัส <laughs> เย่เริ่มจากแรกเลยกูได้ยินว่าพวกมึง
มา
lame กูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนั้นต้องการจะเคลม
เปิดไปที่มันรอเนี่ย
<laughs> bro ก็เย็ดแม่มึงถึง switching lane ไม่ต้องโชว์ลูก9 มมหรอกมึงแค่ลูกกระโปรงข้างกางเกงกาดมึงแค่มวยอบตส่วนกูมูมัดอาลีอยากจะรู้บาดุดอนนี่มันมาเฟียหรือว่ามาฟีใช่ไหมแลมเล็บมันขึ้นกูให้เลย
กูเห็นมันเอ้า โอ้โหละโปละกลางหลัง
ใช่
ที่หนึ่ง
พี
ไม่ใช่
อุดรธานีพวกกูคงไม่รับกันละ
กลางหลังพี
กูไม่
คำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกู
กลาง
ถ้าไม่ใช่กูให้มึงเอา
มานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือน
ตายไอ้เหี้ย
กูเห็นมันกลางหลังพีเลยนะ
เดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัว
เออเหี้ยเมื่อกี้
สองนัดในภาพ
ควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือ my turn ฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดิน
ไม่เมื่อกี้ กูดึงหางมึงมาแล้วเมื่อกี้กู ดึงหางมึงมาแล้ว ท่ากูอะ
<laughs> มุดอยู่ในบ้านนั่งอะไรไปเรื่อยมีอะไรภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นแม่งให้เลื้อยได้ยินเวลแรงกู
ใช่กูบอกเลยใช่
คนเสื้อแดง
จะบีบแม่งให้เฉอยเจอตัวจริงมึงจะวิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูด
โซนบุกูโซนบุกู รอก่อน
ตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูดถ้าไปขอพี่วานสัมภาษณ์ยังขอตังค์อีกตั้ง
ไม่งั้นโดน รอมุด
4,000 เก็บตังค์ได้ 500,000โทรหาพวกกู
คนเสื้อแดงเหมือนกูใช่กูบอก
เท่าไหร่ละ
ตอนเหลือตังค์ 4,000โลเช่มันแล่นโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิดว่าดีมั้งเพื่อนกู
แล้ว